แรก
มันแสงสุดท้ายเมื่อวานแสงสุดท้าย
อย่าว่าแสงแรกอย่าว่าแสงแรก
เมื่อวานแสงสุดท้ายบ่เมื่อวาน
บอดี้สแลม
แสงสุดท้ายกับเมื่อวาน
โอ้แสงสุดท้าย
เพลงแสงแรกก็มีใช่ไหม
แสงแรกก็มีเนาะ
แสงสุดท้าย
แสงสุดแรกของปีนะครับ ที่อำเภอม่วง30นะ ว้าว
ท้ายต้องเปลี่ยนเลยท้ายต้องเปลี่ยนเลยแสงแรก
แสงแรกนะครับ
เอาเรื่องไงเนาะเขานั่งกินกันหอด
วันนี้วันที่1นะครับมกราคม2558นะครับ
มันให้นอนอยู่นี่หนี
หลังจากที่เราเขาดาวกันนะครับบรรยากาศนะครับ
ทีมงานทีมงาน
นะโจนะครับโจ
บักอา
บอกเจ๊งบอกเขาไม่รอดเลยนะไหน บอกกูว่า
กลัวสิลงยังสิกลัวสิลงจากหมองนี้ได้หัวนอนบอกอาตื่นตื่นญาติเหยียบหัวมันก็บอกนั่นแม่ก็บ่ตื่น
บรรยากาศของเรานะ
บอกครับพี่ บอกครับพี่มึงขอเพลงครับพี่นะเพลง
ไหนครับพี่ไหนครับพี่
บอกครับพี่มึงขอเพลงครับพี่เด็กเลย มามึงเลยบอกครับพี่
แต่เจ๋งกับมาท่านเวลาสำคัญตลอดเด้เจ๋งเนี่ยผ้าห้องเพลง สวัสดีปีใหม่เด้
โมนอนอยู่ในหัน
กระติ้งน้ำ
ไม่ได้เขาดาวเลย
เจ๋งอาบน้ำ
ผมน้ำอยู่
ต้นอยู่ตัวไหน
เอาส่งมาแม่เรา
กำลังส่ง
เรียกว่า
เอาเลยแม่
โอ้มันเจ็บ
โอ้
เจ็บน่ะเอื้องแม่เวลามันสิยืดขึ้นมา เอาร่องร่อง เอาที่เตียงยังกูกินจนว่าตีสี่ตีห้า เออ
เอากินเอาที่ที่หาอยู่
กินอยู่บ่เลยกินนั่งมึง
เฮ้ย
โอ้ยก็ยังจะบ่กิน
ก็ส่งเรามันเป็นกลม
เราเนี่ยมันก็มาเราเนี่ยเรื่องที่กลมมากลมก็เก่า
เอ้ยแต่มึงความรู้สึกมึงแค่นั้น ความรู้สึกมึงมันเบิ่งว่ามันยังบ่หายไปใส
มึงผ่านจะมึงไปนอนหรือคุย
ในความรู้สึกมึงมันความคิดว่าเราไม่ยังอยู่คือเก่าแต่ว่า
คนกินมันคือหลายต่างแดงเนี่ย
กินหมดแล้วกินหมดแล้วโอ้ยความรู้สึกมึงอะมันซาชีวิต